ตำรวจชลบุรีปฏิบัติการปิดล้อมจับเบนซ์ท่าทรายเอเย่นยานรกตัวเป้ง ยึดปืน ยา อุปกรณ์ผลิตแฮปปี้วอเตอร์เพียบ พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เปิดเผยว่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยกองกำกับการสืบสวนสอบสวนบกน.5 ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดชลบุรี รวมทั้งปปส.ภาค 2 ร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นตามหมายค้นศาลจังหวัดชลบุรี จับกุมนายธนวัฒน์หรือเบนซ์ท่าทราย คดีนี้สืบเนื่องมาจากมีการขยายผลคดียาเสพติดของบชน.สืบสวนทราบว่านายธนวัฒน์หรือว่าเบนซ์ท่าทราย มีพฤติการผลิตและจำหน่ายยาเสพติด และหลบหนีมากบดานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี และรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายค้น โดยกองกำกับการสืบสวนสอบสวนบกน.5 บูรณาการร่วมกับชุดสืบสวนของจังหวัดภูธรชลบุรีสภ.เมืองชลบุรี และปปส.ภาค 2 ปิดล้อมตรวจค้นจากการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว พบนายธนวัฒน์หรือว่าเบนท่าทราย พร้อมของกลางหลายรายการ ทั้งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน ยาเสพติดและส่วนประกอบในการผลิตของสารเสพติดชนิด Happy Water พร้อมซองแบ่งบรรจุจำหน่ายจำนวนมาก และยาเสพติดประเภทยาบ้าและไอซ์อีกจำนวนมาก จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหารายนี้พบว่ามีคดีที่เคยถูกจับกุมมาแล้วตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2 ข้อหา คือผลิตจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ และเคยถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์เมื่อปี 2567 ในพื้นที่สน.โชคชัยและสุทธิสาร ทั้งยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับตามศาลอาญามินบุรี หลบหนีประกันข้อหาครอบครองยาเสพติด เป็นผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เสพยาเสพติดเมื่อปี 2563 พลตำรวจโทยิ่งยศกล่าวว่าพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 ต้องไม่เป็นแหล่งกบดานของคนร้าย ไม่ว่าใครจะใช้พื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 เป็นแหล่งในการก่ออาชญากรรมไม่ได้ สั่งการกำชับทุกจังหวัดในภาค 2 สืบสวนจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ และปราบปรามการกระทำความผิดทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอาวุธปืนและคดียาเสพติด